자, 숫자 말해볼게요. 1번 29,240.
29,240ค่ะ
네.
อันนี้จะแปลจากเกาหลีเป็นไทยก่อนเนาะ5ข้อนะคะ
2번 143,604.
143,604ค่ะ
다 외워서 외우는데요? <laughs>
ข้อ3นะคะ
3번 975,096.
17만 9ล้านค่ะ
ไม่ถึงหลักล้านค่ะ
เก้า970,000ค่ะ
170,000ถูกต้องค่ะ
ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
네. 975,096.
975,076ค่ะ
หลักสิบไม่ถูก 6ถูก เอาใหม่นะ
975,096.
96ค่ะ
96ถูกต้องเนาะนะคะ ข้อ4นะคะ
4번 5,121,265.
9ล้านค่ะ
หลักล้านไม่ถูกค่ะ
เอ๊ะโอ้ย5ล้านค่ะ
ล้าน
ขออีกรอบค่ะ
ได้ค่ะ
5,121,265.
5,100,000ค่ะ
쌤.
ไงต่อ
120,000ค่ะ
อืม
ขออีกรอบได้ไหมคะ
5,121,265.
1,000ค่ะ
1,000ถูกต้องค่ะ
อ๋อสองช่อง อีเบก200ค่ะ
200ถูกต้องค่ะ
25
หลักสิบไม่ถูกค่ะ
ช่อน ช่อนอีเบก65
65ถูกต้องเนาะนะคะข้อ5นะคะ
5번 6313만 92.
หก 6,000เอ้ย63 ล้านค่ะ
3ล้านค่ะ
ช่องซัมเบก ขออีกรอบค่ะ
6313만 92.
13อ๋อ
เป็นภาษาไทยนะ เอาเป็นหลัก
63
หมื่น63 ล้าน
ล้าน130,000ค่ะ
30,000ถูกต้องค่ะได้ไหมอันที่สอง ที่เหลือ หลักร้อย
92
92ถูกต้องเนาะนะคะอ่ะเก่งมากเนาะ อาจจะสลับกันนิดนึงเนาะต้องคิดต้องหมื่นก่อนใช่ไหมกี่หมื่น <laughs> กี่สิบหมื่นร้อยหมื่นพันหมื่นอย่างนี้เนาะนะคะอ่ะคราวนี้แปลจากไทยกลับเป็นเกาหลีนะคะสลับกันนะโอเคเนาะ ข้อที่6นะคะ 72,304
7만 2,304.
ข้อที่7นะคะ 410,173
400,000
มากยาวไปนิดนึงเนาะ410,000
40만
ไม่ยังไม่ถูกเนาะยังไม่ถูกมันเป็น41หมื่นนะ40หมื่นบวก40หมื่นบวกอีก10,000ถูกไหมก็ต้องเป็น41หมื่นถูกไหม
백 อืม
หน่วยสิบร้อยใช่ไหมพันอ่ะตัดสี่ นี่คือ41หมื่นถูกไหมหมื่นอยู่ตรงนี้เนาะ41หมื่นถูกไหม จำได้ไหมครูสอนเนาะเลขเกาหลีตัดทุกๆ4ตัวเนาะนะคะนับ4ตัดแล้วใส่หมื่นแปลว่าข้างหน้าเราก็นับตามปกติถูกไหมนี่คือ41หมื่นนะ เนาะไม่ใช่ซาชิบมันเนาะเป็นต้องเป็นอะไรคะ
ซอ
41 คืออะไร41
อืม 41เหรอคะ
41
41,
42
ซาชิบิล
41,
ซาชิบิลนะคะซาชิบิลเนาะอ่านว่าซา
41,
41만.
ชิบินมาถูกไหมเนาะมันเพราะว่ามันตัดตรงนี้เนาะนี่คือ41หมื่นถูกไหม
ค่ะ
40หมื่นคือโอ้ย40หมื่นคือ400,000ถูกไหมนะคะบวกกับอีก10,000ก็คือ10,000เนาะก็ได้เป็น410,000ถูกไหมนะคะ410,000ก็คือ41หมื่นนะ41หมื่นแล้วเนาะ410,000แล้วแล้วไงต่อคะ
41만
ที่เหลืออ่านปกติถูกไหมแพ็ค
100,
173.
ชิป
173.
เก่งมากนะคะต่อมาเนาะข้อ8นะ9,100,000 9,121,000นะคะ587
900
네.
หนึ่งสอง
60
ไม่ใช่ไม่12นะ
911
แบชีอะไร12
12
แบชีบี
만
만
ที่เหลืออ่านปกติถูกไหมก็เป็น
1587.
1587โอเคเนาะนะคะตัดทุกๆ4ตัวใส่มาข้างหน้าก็อ่านเป็นหน่วย10ร้อยปกติเนาะถ้ามันมีอีกมันเป็นถึงอีก4ตัวมันจะเปลี่ยนหลักเนาะเขาเปลี่ยนหลักทุกๆ4ตัวเนาะนะคะต่อมาข้อที่9นะคะก็จะเป็น3,947,000นะคะ712
3500.
ไม่ถึงชอนเอาใหม่1 2 3 4ตัดนะคะตรงนี้เป็นมานข้างหน้าคือ394ไหม
354
ซัมแบ็ก
만.
ตามานถูกต้องเนาะนะคะข้างหลังตัดอ่านปกติเนาะ
만
7711 12
12, 12,
CB
12
7712.
12.
CB เนาะนะคะไม่มีตัวสะกดเนาะอันนี้หลักเยอะที่สุดเนาะข้อที่10นะคะ87ล้านนะแล้วก็เป็น21,236หลักการเดิมเนาะ1 2 3 4
8700
8,000 1,700
2만.
งาน
1236
36.
โอเคเนาะนะคะก็ตัดทีละสี่อย่างนี้เนาะนะคะถ้าข้างหน้าพอมันถึงแบบเขาใช้เป็นหลักหมื่นถูกไหมนะคะแล้วก็เป็นพันหมื่นพอหลังจากตรงนี้เขาก็จะมีอีกนะเป็นออกออกต่อไปเป็นโชอะไรเงี้ยทุกตัดทุกๆสี่อันเนาะนะคะก็เพิ่มแบบเนี้ยเหมือนกันเนาะออกก็เป็นชิปออกแทกอกเหมือนกันเนาะค่อยๆเพิ่มไปแบบเนี้ยนะคะโอเคเนาะแต่เราไม่ต้องเรียนถึงหลักร้อยล้านเนาะที่ครูบอกเราสอบถึงแค่10 ล้านนะคะหลักร้อยล้านเขาจะเปลี่ยนเป็นออกนะก็คือหลังจากอันเนี้ยนะคะหลังจากชอนมานก็เปลี่ยนเป็นออกเนาะนะคะอ่ะโอเคต่อมานะคะตัวเลขเกาหลีแท้เหมือนเดิมเนาะนะคะแปลจากไทยเป็นเกาหลีไปเกาหลีเป็นไทยก่อนแล้วกันเนาะอ่ะเกาหลีเป็นไทยก่อนนะคะ5ข้อเหมือนเดิมเนาะ
네. 1번, 65.
65ค่ะ
2번, 89.
89ค่ะ
3번, 41.
41ค่ะ
4번, 26.
26ค่ะ
5번, 73.
74ค่ะ
เจ็ด
73,
อ๋อ
셋,
73 73ค่ะ
73 เนาะถ้าเป็น4ก็เป็น일흔
3,
넷
넷,
เนาะนะคะอ่ะคราวนี้แปลกลับมาเนาะจากไทยเป็นเกาหลีอีก5นะคะโอเคเนาะข้อที่6นะคะ37
37.
37.
92
92.
둘,
นะคะ43
43.
43,
โอเค68
68.
16,
ข้อสุดท้ายนะคะ85
85.
여든,
여든 다섯
85.
โอเค
잘하네요.
นะคะเก่งมากเย้โอเคเนาะนะคะอ่ะตัวเลขเกาหลีดูคล่องมากเนาะนะคะตัวเลขจีนอาจจะดูแบบงงๆนิดนึงเนาะเพราะมันนับหน่วยคนละแบบกับไทยเนาะนะคะก็นับทีละสี่ตัดก่อนใส่มาแล้วก็1 2 3 4ข้างหน้าก็อ่านเหมือนเดิมเนาะนะคะนะครูก็เหมือนกันถ้าครูตัดก่อนครูอ่านง่ายกว่านะคะถ้านับตามคอมมาแบบของไทยมันงงเนาะนะคะเนาะโอเคเนาะอ่ะอันนี้เก่งมากเลยมีตรงไหนอยากจะถามเพิ่มไหมคะหรืออยากให้อธิบายซ้ำอีกรอบมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะนะคะ